ต้มอึ่งครับป้าไข่เต็มท้องเลยแม่นี่ โดยโอ้ข้างหลายเนาะแม่ค้าเนาะอันนี้อึ่งเผาเนาะไอ้เนาะ โดย ครับ อาหารเมนูอาหารลาวมีทุกอย่างเลยครับแกงหอยอ่อมหอยลาบเทา แกงหวายแกงนอสานแกงหน่อไม้ แกงมะเขือ ลาบเป็ดลาบไก่มีหมดครับ บรรยากาศยามเย็นที่ตลาดแลงเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตครับ ตลาดอยู่แถวๆคิวรถโดยสารเมืองเซโปนเลยครับ มะม่วงมะกล้วยซุปครับ แล้วขายของหวานครับร้านนี้ แม่ค้านี่ขายอย่างไรก็อันนี้นะ 10,000 กีบเนาะเอาถุงหนึ่งแม่ค้า 10,000 กีบประมาณ17 บาทพี่น้องของหวานอาหารแซ่บ น้องสาวเซโปนขายนะ มีบทเที่ยวบ่เซโปนน้องสาว บทเที่ยวธรรมชาติสินะ
บ่ฮู้
โอ้โหวะ เมนูคลายร้อนครับระหว่างการเดินทางมาเที่ยวที่เมืองเซโปนครับ เมนูขนมหวานครับพี่น้องของหวานนะเพิ่นใส่นี่ครับ แตงไทยครับแซ่บๆเลยพี่น้องแล้วก็มีพวกเมนูจามเอ็นปิ้งเอ็นครับ ไข่ปิ้งก็มีขายร้านนี้ครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศคล้ายๆ night market street food ครับพี่น้อง เมนูปิ้งเอ็นอันนี้สิ้นยังไหมคะอันนี้
อันนี้เอ็นงัว
อ๋อเอ็นงัวเนาะ
แต่อันนี้หัวใจกับไข่
เอ็นงัวไข่ลูกเป็ดก็มีขายครับ
ก้อนกำลังไปซื้อ
ไข่ลูกเป็ดเอ็นงัวพี่น้องร้านนี้นะ อันนี้แม่นร้านขายซาลาเปาครับ สบายดี แม่ค้าซาลาเปาเนี่ยขายจังใดก็
ก่อน2,000
เอาเนี่ย10,000 กีบ สาวเซโปนขายซาลาเปาครับสาวสวยที่สุดในเมืองเซโปนพี่น้อง แม่ค้าเป็นคนเซโปนเลยวะ
แม่น
โอ้สาวเซโปนนี่งามเนาะสาวผู้ไทยวะนี่ ผมแม่นว่าเราลุ่มนี่วะ
แม่นแล้วลูก
โอ้ สองสี่ หกอันนี้ใส่อย่างก็
ใส่เข้ม
แบบ10,000 กีบเนาะเด้อ
โดย หาใบ
ไปสาวสวยครับพี่น้อง
ใจเด้อ
น่ารักครับ
นี่อย่างว่าแนมบ่
ไข่ลูกเป็ดครับ
ขาได้เลยนี่แม่
มี20,000
เอา 5,000หลายบ่
เมนูอาหารครับ
เอา5,000
ปิ้งตับ ปิ้งปลานิลครับอันนี้ครับ โอ้พี่น้องครับต้มอึ่งก็มีไหมแม่ค้าสบายดี
เจ้า
แม่ค้าต้มอึ่งนี่ขายยังไง
ตัว10,000
ตัวหนึ่ง10,000 กีบป่ะ
โดย
เอา50,000ขายป่ะ
ขาย
เอา50,000 กีบไข่วะโน
ไข่
ไข่อันนี้อึ่งยังอันนี้นะ
อึ่ง
อึ่งยางเนาะ
ยางโดย
โอ้พี่น้องครับผักหลายแกงหน่อไม้ก็มีครับอันนี้เป็นแกงหน่อไม้อันนี้เป็นแกงหวายเนาะ
โดย
สุดยอดอาหารแซ่บที่ตลาดเมืองเซโปนครับได้กินแล้วอึ่งปีนี้พี่น้อง ครับ เมนูอาหารลาวมีทุกเมนูเลยครับซั่วไก่ แกงหอยแกงหน่อไม้ ก้อยไข่มดแดงแล้วก็มีแกงอ่อมหวายสูตรเมืองเซโปนเลยครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เราเลือกกินเมนูแซ่บที่สุดครับ เมนูนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าอย่างไรต้มเนาะต้มอึ่งเนาะ
โดย
ต้มอึ่งสูตรเมืองเซโปนพี่น้อง 50,000 กีบก็อยู่ที่ประมาณ86 บาทต่อชุดหนึ่งครับ อันนี้มีอย่างไม่ขายนะนี่
หอมแล่น
อ่อมแลนว่าโอ้พี่น้องครับอ่อมแลนก็มีขายไหมนี่ นี่เนาะตัวแลนพี่น้องนี่ อันนี้ลาบเป็ดเนาะไอ้เนาะ
โดย
ลาบเป็ดต้มไก่บ้านพี่น้องครับก็ต้มเป็นโตเลยพี่น้องเลยนี่ อันนี้แม่นหนึ่งพักครับดอกกระเจียวก็มีขายแล้วครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับที่ตลาดแลงเมืองเซโปนครับ
แอมเจียวให้ด้วย
ขอบใจเด้อ
โดย ใจละลาย
โดย แกงหน่อไม้กับคักขนาดเลยแกงหน่อไม้แกงหวายแกงหวายทั้งหวายทั้งหน่อสารนั่นไหมคะเนาะ
โดย
ใส่กันเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
ไปจ้ะเนาะ
ไอ้โอ้ลอยมาหมูแต่เก่าเขาเห็นยังบ้าน
สุดยอดบรรยากาศอาหาร ร้านนี้ครับพี่น้องอาหารการกินนี่เป็นตากินหมดทุกเมนูเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก้อยดิบวะเนาะ
ก็เรียนซุก
โอ้ก้อยแลนซุปพี่น้องอันนี้ก้อยแลนก้อยไข่มดแดงครับ บรรยากาศครับที่ เมืองเซโปนพี่น้อง ด้านขวามือกับเด็ดคือกันพี่น้องมีที่แนวแซ่บๆเลยครับทั้งลาบปลาตอง เจียวนี่เขาจะมาเคือใส่หอยครับแล้วก็มีลาบเทาครับร้านนี้ อันนี้เป็นแกงวายครับแกงวายแกงหน่อไม้ หนึ่งพักครับ มีหมักใส่มะเขือ ดอกกระเจียวครับพี่น้องผักปัง ผักกูด เพิ่นเฮ็ดขายนะครับเจียวพี่น้อง อันนี้เป็นร้านขายไส้เนาะมีคาเนาะนี่ไส้หมูเนาะ เมนูครับต้มไส้หมูครับ ต้มไส้หมูแล้วก็มีต้มเอ็นเปื่อยพี่น้อง ต้มไก่บ้านแบบนี้นะนี่ปิ้งปลาก็มีขายครับพี่น้อง ปิ้งปลาปิ้งไก่ปิ้งเขียดน้อยร้านนี้ บรรยากาศคักขนาดพี่น้องถือใจแล้วได้กินเมนูต้มอึ่ง ที่ประเทศลาว อันนี้มันยังไม่ขายนะ โอ้เมนูอบเป็ดเนาะ อบเป็ดพี่น้องเอ้ย ที่เขาไปหา บ่อนนักกินข้าวแลงแบบนี้พี่น้องได้เรากินแล้วเมนูต้มอึ่ง สุดยอดเมนูอาหารจานเด็ดที่แขวงสะหวันนะเขตครับพี่น้องต้มอึ่งครับป้าไข่เต็มท้องเลยไหมนี่
เออ
โดยโอ้ข้างหลายเนาะไหมคะเนาะอันนี้อึ่งเผาเนาะไอ้เนาะ
เออข้าว
โดย
ด้วยไข่
ครับ
แกง มัน
ครับผม อันนี้ลาบปะเนาะ
อันนี้ยำไก่
โอ้ยำไก่พี่น้องนี่
ยำ
ยำเนื้อไก่ยำซีนไก่นะ
ยำไก่ใส่ผักแพรว
ยำไก่ใส่ผักแพรวพี่น้อง บรรยากาศคักขนาดเลยครับพี่น้อง อาหารเมนูอาหารลาวมีทุกอย่างเลยครับแกงหอยอ่อมหอยลาบเทา แกงหวายแกงหน่อสานแกงหน่อไม้ แกงมะเขือ ลาบเป็ดลาบไก่มีทุกอย่างเลยพี่น้องเลยต้มเป็ดก็มีขาย นี่คือสุดยอดบรรยากาศครับอาหารแนวกินมีที่แซ่บๆเลยครับ หลากหลาย สตรีทฟู้ดยามเย็นที่เมืองเซโปนครับ มักซุปเป็นเมนูต้มอึ่งพี่น้องคักขนาดเลยนี่ ไปเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางบ่ได้มีให้กินเลยพี่น้องมีแต่ แบบตัวสดๆเท่านั้นพี่น้องมาสะหวันนะเขตอีกมีเฉพาะนี่ครับต้มมานะ
หอมได้
เขาซื้อนะครับเจ้าว่า ส่วนลายก็เอาน้ำ น้องชายมันมัก กินไก่เฮาผัดบ่มักกินไก่ เฮาเก่าแก่เขา
อ้าวมาแล้วครับพี่น้องเมนูต้มอึ่งครับ เมนูแซ่บตามหายากขนาดเลย มากินฮอตเซโปนเลยครับวันนี้นะ สุดยอดแซ่บ เดี๋ยวเมื่อเช้าจะพาไปเนาะเที่ยวทางชนบททางหมู่บ้านที่เข้าถึงได้ยากพี่น้อง แต่เมืองเซโปนว่าเมืองนี้นี่ เป็นเมืองที่น่ามาเดินชมพวกวิถีชนบทชาวลาวที่อาศัยอยู่ตามชนบทแบบ เข้าถึงได้ยากนะพี่น้อง